สดช่วงเช้าสักครู่นะคะ ขออนุญาตอวด สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนก่อนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาทักทายกันนะคะ ส่วนส้มขอตัวก่อนค่ะเดี๋ยวต้องไปทำงานแล้วส้มเข้าทำงานแปดโมงค่ะใช่ฟิเลเราลงไว้ไม่เยอะนะคะ ไม่กี่ต้นสิบต้นเองค่ะฟิเล นี่ค่ะ เดี๋ยวมาลองนี่ green cos ค่ะ ว้าวว้าวไหมคะทุกคนสวยมากเลยค่ะ นี่เลยช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าเช้าเลยค่ะหกโมงเช้าเพราะว่าส้มจะเก็บผักล็อตนี้นะคะ ส่งลูกค้าแล้วก็ต้องรีบไปทำงานด้วยค่ะ เพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้ขออนุญาตไลฟ์สดสั้นๆพา ชมน้องผักกันค่ะ เพราะว่าอยากอวดนิดนึงค่ะ ขออวดน้องผักสลัดของเราค่ะ เพื่อนๆเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ วันนี้ขออนุญาตไลฟ์สดช่วงเช้าเวลาสั้นๆ ด้วยผักที่คล้ายๆกุหลาบนะคะ <laughs> นี่ดูค่ะ เนี่ยเป็นพุ่มคล้ายกุหลาบมากเลยนะคะยี่สิบห้าวันเอง ใช่ค่ะพี่ใช่ค่ะพี่พิษปลูกแล้วงามปลูกแล้วเห็นการเจริญเติบโตของเขาก็สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนก่อนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาทักทายกันนะคะ ส่วนส้มขอตัวก่อนค่ะเดี๋ยวต้องไปทำงานแล้วส้มเข้าทำงานแปดโมงค่ะใช่ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมาทักทายช่วงเช้านะคะ เดี๋ยวส้มขอตัวก่อนนะ เจอกันอีกทีพรุ่งนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมาทักทายช่วงเช้านะคะ เดี๋ยวส้มขอตัวก่อนนะ เจอกันอีกทีพรุ่งนี้ ดีใจมากๆเลยอะค่ะ เราก็ภูมิใจเล็กๆอะค่ะ ถึงว่าเราจะปลูกได้ไม่เยอะเพราะว่าพื้นที่เราน้อยแล้วก็ green oak กับ butterhead นะคะ อยู่ด้วยกันค่ะ ขออนุญาตอวดน้องผักช่วงเช้าเป็นเวลาสั้นๆก่อนไปทำงานนะคะ สวัสดีค่ะคุณป้ามิกิฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นก็มีนะคะ ล็อตที่สามลงไปทั้งเอ่อลงกล่องปลูกไปยี่สิบห้าวันแล้วค่ะ นี่ค่ะ ว้าวไหมคะเพื่อนๆคะคนปลูกก็ว้าวค่ะ สวัสดีพี่พิษค่ะ สวัสดีตอนเช้าเพื่อน อย่างงามเลยค่ะ เป็นกอเป็นแถวเป็นแนวเลยนะคะ เราปลูกไว้ทั้งหมด ห้ากล่องค่ะหนึ่งสองสามสี่กล่องขออภัยค่ะ สวัสดีตอนเช้าเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ขออนุญาตไลฟ์สดช่วงเช้าสักครู่นะคะ ขออนุญาตอวด อันนี้น้อง green oak นะคะ ดูพุ่มใหญ่กอใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวไปหาน้อง green cos เทียบกับหน้าคนไลฟ์ด้วยเฮ้ย สวยไหมคะ สวยไหมคะทุกคน สวยแจ่มมากเลยอวดน้องผักสลัดของเราค่ะ เพื่อนๆเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะวันนี้ขออนุญาตไลฟ์สดช่วงเช้าเวลาสั้นๆตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเดี๋ยวพาเพื่อนๆที่เข้าใหม่นะคะเดี๋ยวพาเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ไปชมน้องผักที่เราจะเก็บกันพรุ่งนี้นะคะ อีกสักรอบด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมสวยๆงามๆเรื่อยๆค่ะ กล่องสุดท้ายเป็นน้องกรีนโอ๊ตค่ะ ขออนุญาตไลฟ์สั้นๆนะคะวันนี้ก่อนไปทำงานค่ะขออนุญาตอวดนิดนึงค่ะ ความตื่นเต้นดีใจของเรานะคะที่เราปลูกผักแล้วได้งามมากขนาดนี้นะคะ พรุ่งนี้ช่วงเช้านะคะทุกคนพรุ่งนี้ช่วงเช้าตั้งแต่ประมาณหกโมงเช้าเราจะมา ไลฟ์สดฝั่งนู้นนะคะฝั่งนู้นก็มีนะคะ ล็อตที่สามลงไปทั้งเอ่อลงกล่องปลูกไปยี่สิบห้าวันแล้วค่ะ นี่เทียบกับนิ้วส้มเริ่มโตแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณยาย สวัสดีช่วงเช้าค่ะคุณยายรอบนะคะอีกสักรอบ นะคะ เริ่มจาก butterhead เลยนะคะทุกคนนี่ butterhead ใช่ค่ะคุณนีน่ามีความสุขมากๆเลยค่ะขอให้มีความสุขมากๆเช่นกันนะคะไว้เจอกันในไลฟ์หน้านะคะทุกคนพรุ่งนี้ช่วงเช้านะคะกับตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเดี๋ยวพาเพื่อนๆที่เข้าใหม่นะคะเดี๋ยวพาเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ไปชมน้องผักที่เราจะเก็บกันพรุ่งนี้นะคะ อีกสักรอบด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมสวยๆงามๆเรื่อยๆค่ะ กล่องสุดท้ายเป็นน้องกรีนโอ๊ตค่ะ เอ้ยอุ้ยงามมากเลยค่ะ ส่วนฝั่งตรงข้ามนะคะฝั่งตรงข้ามอันนี้นะ พาชมน้องผักนะคะช่วงเช้าไลฟ์สั้นๆค่ะวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวส้มก็ต้องเข้าทำงานแล้วค่ะ งามมากงามมากขอบด้วยผักที่คล้ายๆกุหลาบนะคะ <laughs> นี่ดูค่ะ เนี่ยเป็นพุ่มคล้ายกุหลาบมากเลยนะคะ นี่ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณบัวหลันไหมคะส้มอ่านถูกไหม คนปลูกก็งามกราบขอบพระคุณคุณนีน่าค่ะ <laughs> ดีใจจังอู้รักเลย สวัสดีพี่ อันนี้เทียบกับนิ้วส้มนะคะก็เริ่มใหญ่แล้วนะดูเลยดูเลยเริ่มโตแล้วค่ะมีอีกลูกหนึ่งด้วยนะ อยู่ริมบ่อค่ะเดี๋ยวดูกันนะคะ โอ้ยออกเป็นพุ่มแบบเป็นกอคล้ายๆกุหลาบเลยเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะ ยื้อความรักที่มีสุขภาพดีนะคะนะสวยไหมคะ สงสัยจะต้องปลูก butterhead ไว้ วาเลนไทน์เนาะ ดี ผักงามมากพี่บังออนขอบคุณค่ะอู้ดีใจมากเลยนะคะพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณตั้งแต่หกโมงเลยนะคะเดี๋ยวส้มมาไลฟ์สดเก็บผักกันนะคะขอบคุณมากค่ะ คนปลูกก็ดีใจนะคะที่งามขนาดนี้นะคะ ฟิเลเราลงไว้ไม่เยอะนะคะ ไม่กี่ต้นสิบต้นเองค่ะฟิเล นี่ค่ะ เดี๋ยวมารอ สี่กล่อง เดี๋ยวพาไปชมเรื่อยๆนะคะ ไลฟ์สั้นๆเก็บผักนะคะช่วงเช้า ก่อนไปทำงานค่ะไลฟ์ด้วยความรวดเร็วเพราะว่าเก็บผักแล้วก็ต้องไปทำงานเหมือนเดิมค่ะ ยี่สิบห้าวันเอง ใช่ค่ะพี่ใช่ค่ะพี่พิษปลูกแล้วงามปลูกแล้วเห็นการเจริญเติบโตของเขาก็ กอดกันเป็นกอเป็นพุ่มสวยงามมากเลยนะคะ สักครู่นะคะสักครู่นะคะ สวยมากเลยค่ะดู แต่ละกอสวยมากค่ะ แอบดีใจ ดูค่ะดูอุ้ยแจ่มมากเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะดูเป็นพุ่มเป็นกอกอดกันแบบฝั่งนู้นนะคะฝั่งนู้นก็มีนะคะ ล็อตที่สามลงไปทั้งเอ่อลงกล่องปลูกไปยี่สิบห้าวันแล้วค่ะ ดูอีกทีนะคะ นี่ แบบนี้ค่ะทุกคน สวยไหมคะสวยไหมคะเก็บผักนะคะช่วงเช้า ก่อนไปทำงานค่ะไร้ด้วยความรวดเร็วเพราะว่าเก็บผักแล้วก็ต้องไปทำงานเหมือนเดิมค่ะ งามสวยแจ่มในความงามนั้นนะคะก็มี ร่องรอยของน้องหนอนนะคะที่แอบมานะคะพรุ่งนี้จะได้เวลาเก็บเกี่ยวน้องแล้วนะคะ นี่ น้องข้างหลังเพิ่งจะยี่สิบห้าวันเองงามไหมคะอย่างแจ่มเลยไหมคะ สวยทุกสิ่ง everything ทุกผักเลยดีใจตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ <laughs> สวยมากเลยน้องสีแดงสวยมากเลยนะคะนี่ดู ยืด อันนี้ข้างหลังเป็น green cos ค่ะสีเขียว green cos อ๋อไม่ใช่ขออภัย green oak ค่ะ มากเลยค่ะดู ส้มถือโทรศัพท์เอานะคะไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องอาจจะมีสั่นบ้างขออภัยนะคะดูค่ะ น้อง butterhead น่าจะเออน้อง butterhead เขาจะออกเป็นพุ่มคล้ายๆดอกกุหลาบนะคะ สวยมากเลยค่ะดู แต่ละกอสวยมากค่ะ แอบดีใจ ก็เริ่มออกดอกเริ่มมีผลออกมาให้เราเห็นแล้วนะคะทุกคน ย สวยมากเลยน้องสีแดงสวยมากเลยนะคะนี่ดู ยืด กับเย็นวันนี้หนึ่งทุ่มนะคะขอบคุณมากค่ะพี่อมรรัตน์ขอให้เฮงๆปังๆเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆที่เข้ามาทักดู ทานผัก ทานผักอ่าอะไรนะ ส่งความรักให้กันด้วย เดี๋ยวพาไปดูแตงกวานะคะ วันนี้ไลฟ์สั้นๆช่วงเช้าสัก แตงกวาสามต้นเองค่ะในกล่องปลูกที่เราปลูกไว้นะคะ อยู่ริมบ่อค่ะ เขา คนปลูกก็งามกราบขอบพระคุณคุณนีน่าค่ะ <laughs> ดีใจจังอู้รักเลย สวัสดีพี่สวัสดีคุณง้อค่ะ อันนี้น้องเลดคอรัลนะคะ นี่เออเทียบกับหน้าส้มก็พุ่มใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ยเออขอบคุณมากค่ะคุณโบราณสวัสดีพี่พิษค่ะสวัสดีคุณอมรรัตน์ด้วยนะคะวันนี้พาชมน้องผักค่ะขออนุญาตอวดน้องผักช่วงเช้านะคะ นี่